ถอยกันรัวๆดีเจนุ้ยโชว์พอร์ชป้ายแดงแซวเศรษฐีตัวจริงลั่นเหงื่อแตกอยู่นะไม่ธรรมดาคนวงการบันเทิงถอยรถหรูกันรัวๆช่วงนี้ก่อนหน้านี้หนูเล็กกากาเพิ่งถอยรถพอร์ชหรูสีแดงคันงามไปดีเจนุ้ยก็ยังเข้ามาคอมเมนต์ยินดีด้วยแถมกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดหนักมากด้วยล่าสุดดีเจนุ้ยได้โพสต์โชว์รถพอร์ชหรูคันงามสีดำบ้างพร้อมแคปชั่นว่ามาช้าแต่มาชัวร์พ่ออยากให้ใช้รถไฟฟ้าจองตั้งแต่กรกฎาคม 64 วันนี้ได้รถแล้วจ้าโดยมีเพื่อนๆคนบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์ร่วมยินดีและดีใจด้วยจำนวนมากด้านไอซ์ ศรัณยูก็เข้ามาคอมเมนต์ยินดีด้วยว่าเนี่ยบอกทุกคนตลอดคุณนุ้ยเขาคือตัวจริงเสียงจริงเศรษฐีเมืองกาญจน์ทุกวันนี้เขาทำงานเป็นงานอดิเรกยินดีกับรถคันใหม่ต่อไปก็ต้องหาคนใกล้ใจแล้วครับด้านดีเจนุ้ยก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบแซวกลับเช่นกันว่าโอ้ยก็เหงื่อแตกอยู่นะใครจะไปสู้มหาราชาไอซ์เที่ยวรอบโลกรับงานร้องเพลงเป็นงานอดิเรกขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ